ครับก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับเพิ่งตื่นนอนนะครับนี่ ก็ เพิ่งตื่นนอนมาครับเพื่อนมาเล่นด้วยครับพื้นในที่นอนครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อย มีคลิปอะไรลงนะครับเพราะว่าอยู่บ้านติดงานบวชครับไม่ได้ออกไปไหนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปบวชกับเขาอยู่ครับพรุ่งนี้ไปบวช เอ๊ะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยปลาร้าครับเนี่ย เพื่อนมาเล่นด้วยครับแสบตาครับผม
แบตหมดมีสายชาร์จไหม
<laughs> นี่ รักของใครไปไหนครับ ก็ เพื่อนมาเล่น
ตามด้วยโอ้
เพื่อนมาเล่นนะครับวันนี้ก็ จัดให้เพื่อนนะครับสักสองสามขวดครับ เราเพื่อนฝูงมาก็ต้องรับแขกนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่ เพื่อนมาแล้วจะให้อดอยากก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะวันนี้ก็จะไปถ่ายคลิปแล้วครับวันนี้ก็ไม่มีเวลาไปถ่ายครับแต่นอนเพิ่งตื่นครับ ช่วงนี้ก็โพสต์ขายของออนไลน์ก็พอได้ ในปนนี่ครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับงานการก็หมดแล้วครับก็อยู่บ้านอยู่ช่องนะครับช่วงนี้ งานรถไถก็หมดแล้วครับอยู่บ้านผมรถมันเยอะนะครับ ทีนี้ช่องเจ้ารถไถซิ่งก็จะเงาเงากันเรื่องรถไถนะครับ ถ้าวันไหนได้โอกาสได้รถไถออกก็จะมีคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูเยอะอยู่ครับ ช่วงนี้เงาเงาครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปไหนกับเขาเลยนอนอย่างเดียว เวลาไปถ่ายคลิปยังมีนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าช่วงนี้ อากาศก็ร้อนนะครับ อากาศร้อนแล้วก็ ยังไงอะขี้เกียจอะเอาง่ายๆช่วงนี้ เกียจมากเลยครับ ก็จะไปหา หาอะไรทำก็ ไม่มีอะไรจะทำนะครับคนอย่างผมก็คือต้องรอ รอเกี่ยวข้าวรอหว่านข้าวรอไถนาแค่นั้นนะครับคือไม่มีงานพอดีก็นอนนะครับ ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมติดตาม ช่องโจไทซิ่งด้วยนะครับ เป็นช่อง YouTube ที่ไม่มีสาระอะไรหรอกครับ <laughs> ก็ถ่ายไปวันๆนะครับถ่ายมั่วซั่วไปครับ มีสาระบ้างมีสาระบ้างนะครับก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับดูรับฟังนะครับ อาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็หัดหัดทำช่องครับ หัดเล่นนะครับหัด ผมหัดเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรเหมือนกันเลยถ่ายมั่วซั่วเหมือนกัน แต่เข้าใจครับว่าช่องจ๊อดรถไถซิ่งคำว่าไถรถไถซิ่งก็ต้องมีรถไถคือรถไถอย่างเดียวนะครับ แต่ถามว่าผมจะไปถ่ายคลิปรถไถคนอื่นได้ไหมผมไม่กล้าถ่ายเขานะครับผมไปถ่ายของตัวเองนะครับ ลงเพราะว่า ถ่ายพวกวิธีซ่อมวิธีทำอะไรเงี้ย ไม่อยากถ่ายของคนอื่นนะครับเขาว่าเราไปถ่ายรถเขา ทำคลิปทำอะไรก็ไม่ได้คิดว่าอยากลงอยากดังครับก็ ทำเล่นนะครับว่างๆถ่ายไปดูเองบ้างอะไรบ้าง พรุ่งนี้เดี๋ยวไปงานบวชไปบวชนาคอยู่ วัดบ้านน้องมีนะครับเดี๋ยวก็จะ จะลงคลิปให้ fc ดูนะครับ ว่างานบวชเขา เป็นยังไงพรุ่งนี้บวชชุกโควิดก็คงรู้นะครับ คนไปเยอะไม่ได้นะครับพรุ่งนี้ครับ น่าจะนาคประมาณห้าองค์นะครับพรุ่งนี้ ช่วงนี้ก็ มีคลิปอะไรจะลงหรอกเด้อครับช่วงนี้ ว่างจัดว่างจัด ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ๊อดรถไถซิ่งนะครับ เป็นคลิปน้องใหม่เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดช่องได้ประมาณเกือบปีแล้วมั้ง <laughs> แต่ไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ มันไม่ค่อยไม่กล้าไปถ่ายคนอื่นอ่ะ ผมถ่ายแต่กันเองถ่ายกันเองเลยเนี่ย ก็สวัสดีบ๊ายบายครับ